ใส่ไปเลย บ่เป็นหยัง
เอาเย็นวันที่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา สี่สิบนาที วันนี้นิรันดร์ใจตรงมายาม เอาต้นบักม่วงมาฝาก ก็เลยถือโอกาสใส่งานซะเลย เอามาเสียบอันนี้เสียบอะไรอ่าสวัสดีครับนิรันดร์
สวัสดีครับ เอ่อเสียบยอดครับ
วันนี้เสียบยอดอะไร
เสียบยอดสะเดาครับ
ยอดสะเดา
สะเดา เสียบยอดสะเดาดำครับ
เสียบยอดสะเดาดำ อันนี้เป็นสะเดา สะเดาบ้านธรรมดา
ครับ
สะเดาขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ
ครับ
มันจะสาธิตการเสียบยอดสะเดา อาจจะเสียบกี่ยอดก็เสียบเลย เอาเอาให้มันติดนะ
ครับ
อันนี้นิรันดร์นี่เป็นเซียนเสียบยอดมะม่วงปกติมีชื่อเสียงในการเสียบยอดมะม่วง
มันลอกไม่ได้
เพราะมันร่อนมันไม่มันไม่ร่อน
มันไม่ร่อนครับ
ต้องหาที่มันร่อนดิ ข้างล่างน่าจะร่อน
ร่อนครับ
ร่อนไหม เนี่ยแถวเนี้ยร่อน
น่าจะได้ครับทีนี้
อืมข้างล่างร่อนอยู่แล้ว คือเทคนิคอย่างหนึ่งคือเปลือกต้องเปลือกร่อนถึงจะเสียบได้ นี่มันอวบนะมันร่อนอยู่แล้ว
ร่อนครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับถ้าเสียบแล้วถ้าอย่างนี้เปลือกร่อนจะได้ ถ้าตายแล้วทำไงเสียบไหม
เสียบใหม่ครับ
เออ
มัน ไม่ร่อน
ไม่ร่อน
ไม่ร่อนครับไม่ร่อนไม่ร่อน
ไม่ร่อนก็เสียบอีกแบบนึงเอาปาดเสียบเลย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาเสียบเลยดีกว่าครับเหมือนกันครับ
อืม
เดี๋ยวพาเสียบเลยสามยอดเลย
อืมเอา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  ที่ถนัดเลย
ทิปทิป
อืมอยู่แถวนี้แหละทำมาอยู่คนเดียวไม่มีใครยุ่ง นี่อีกม้วนหนึ่งอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่วับวับอยู่
เนาะไปไหนไม่รู้
อืม เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นสองม้วนวางไว้ตรงนี้แหละ
เล่นอยู่ไหนไม่รู้ เอานี้ก็ได้ อันนี้มันไม่ใช่เทปนะครับ มันเป็น ไอ้ที่ห่อหุ้มอาหารนะครับอาจารย์
อ่า
มันจะคล้ายๆพาราฟิล์ม
อันนี้จะป้องกันไม่ให้มันระเหยน้ำ
เออ ไม่ใช่ครับ ผมเคยเสียบแบบนี้มันมันติดดีครับ
อืม
ดูทักษะมาจาก ต่างประเทศครับ เอาอีกยอดหนึ่ง สักสามยอดกัน
อืม เอาเอา
เว้นตาไว้อันนึง
โดนเหยียบซะเลยพริก นี่เป็นผ่าเสียบเลย
ครับ
แฟนพระไหม
ไม่แฟนครับ
เออระวังมีดนะครับไม่แขวน เนี่ยสะเดาดำมันจะเป็นอย่างนี้เนื้อไม้จะสีดำดอกดำ
เล็บกระดำครับ
เล็บก็ดำ รายงานความคืบหน้า ในการเสียบยอดสะเดาดำบนต้นตอสะเดาป่า ของนิรันดร์ใจตรง เมื่อครั้งที่มาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดดโมเดล สะเดาต้นสต๊อกหรือต้นตอนี่เป็นสะเดาป่า ที่ขึ้นเองโดยธรรมชาติที่นกกินแล้ว มาไทย มาไทยแล้วก็ ทายลงแถวนี้ก็เกิดเจริญเติบโตขึ้นเป็นสะเดาป่า แต่ว่าเขามาต่อยอดด้วยการเอาสะเดาดำซึ่งเป็นสะเดาที่หายากเป็นเป็นยานะครับเอามาเสียบ เอามาเสียบไว้ สองยอดเลยแล้วก็ติดทั้งสองยอด ฝีมือขั้นเทพอะครับฝีมือขั้นเทพ นี่เป็น นอกจากได้สะเดาดำข้างบนข้างบนแล้วข้างล่างตรงกลางนี่ก็เป็นอันนี้เป็นสะเดามั่น อ่าไส้สะเดามั่นต้นนี้มีอยู่สามชนิดเป็นสะเดาป่าต้นตอ อ่าอยู่ด้านกลางนี่เป็นสะเดามั่นอยู่ข้างบนนี่เป็นสะเดาดำสะเดาดำนี่เป็นสะเดาเป็นยาดอกกระดำใบกระดำผัวกินแซ่บฮอดเมียเป็นยาพร้อมเด้อ เขาปล่อยให้มันขึ้นเองธรรมชาติเลยครับ ปล่อยให้มันขึ้นเองธรรมชาติแล้วเขามาต่อยอดเอามาเสียบยอดเอา อันนี้เป็นการเสียบยอดแบบแบบนอกเขาเอิ้นแบบนอกเลยตัดทิมเลย ตัดทิมแล้วก็เอายอดเข้าไปเสียบเลย สุดยอดฝีมือผู้ใดต้องการชมผลงานพิมพ์เข้าไปนิรันดร์ใจตรงบ้านอยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี อาชีพหลักๆก็คือเสียบยอด ต้นบักม่วง นะเฮ็ดบักม่วงแฟนซี่ขาย สนใจสอบถามได้เด้อ นอกจากสะเดาต้นนี้แล้วภายในศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดดโมเดลก็ยังมีการนำยอดสะเดามันและก็สะเดาดำนี่ไปเสียบที่มันเกิดขึ้นเองแล้วไม่ต้องไปปลูกมัน ไปพ่ออยู่ตามโพ้นอยู่ตามริมรั้วเขาก็เอาตัดมาเสียบได้เลยครับเอาพันธุ์ที่เขาต้องการ พันธุ์ที่ใช่แล้วก็พันธุ์ที่เขาต้องการ ก็สิได้สมปรารถนา